สวัสดีครับผมโทนบางแคครับตามที่ได้คุยกันไว้นะครับว่าวันพฤหัสนะครับเป็นวันนัดประจำสัปดาห์ของสนามพระเครื่องสยามรวมใจของเรานะครับ อ่าเราก็จะมีกิจกรรมที่เราได้คุยกันไว้คือการประมูลพระอ่าการประมูลพระเอ๊ะบางคนสงสัยว่าประมูลพระยังไงนะครับการประมูลพระเนี่ยเราจะได้นำพระแท้นะครับพระแท้ที่เป็นมาตรฐานแล้วออกใบ cer ใบการันตีนะครับนี่อย่างเช่นอ่ารูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมอ่านี่ครับเป็นตัวอย่างอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับอันนี้เราออกใบ cer โดยพี่ป๋องสุพรรณนะครับได้ผ่านการพิจารณาเรียบร้อยนะครับการออกใบ cer นั้น ใบ cer จะออกได้ต่อเมื่อพระท่านแท้ดูง่ายนะครับพระไม่มีปัญหานะครับแล้วก็พระเป็นมาตรฐานสากลนะครับเราก็จะออกใบ cer มานะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับพอออกใบ cer ปั๊บเราก็มีใบ cer มีองค์พระนะครับแล้วเราก็ประมูลกันพระทุกองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับนะครับอย่างนี้ที่เรียกเหรียญบล็อกแรกอะไหล่ทองนะครับอ่าเมื่อกี้เป็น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 รูปหล่อเมื่อกี้เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกโลหะ นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญข้าวหลามตัดเนื้อเงินร้อยปีนะครับรุ่นร้อยปีอันนี้เราก็จะทำการประมูลกันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่เป็นแฟนเพจที่สนใจหรือเป็นแฟนอ่าเป็นคนที่ชื่นชอบพระหลวงปู่เอี่ยมนะครับพรุ่งนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับผมบอกให้ถ้าท่านพลาดนะเสียใจเลยนะครับพระทุกองค์นี่นะครับพระทุกองค์ เราจะประมูลนะครับเริ่มต้นในราคาองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น นะครับเริ่มต้นองค์ละหนึ่งร้อยนะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับเหรียญพระนเรศวรเหรียญหนึ่งในสยามข้างหลังเป็นไพลีพินาศเนื้อทองแดงวัดบวรนะครับอันนี้ท้องตลาดก็มีความนิยมมีการซื้อขายกันนะครับเราก็จะมาประมูลให้ท่านเอาไปเป็นของขวัญผู้ใหญ่ได้ครับนะครับเอาประมูลไปเป็นของขวัญผู้ใหญ่ได้เพราะว่ามีใบรับรองใบการันตีเราจะเริ่มประมูลกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับในวันพฤหัส นะครับในวันพฤหัสเป็นวันนัดประจำสัปดาห์ของเรานะครับมีพระถูกพระแพงนะครับท่านใดนะครับอยากจะให้ออกใบ cer ให้ออกใบการันตีให้นะครับ เอามาออกใบรับรองพระแท้แต่ใบรับรองพระแท้ของสนามพระเราจะเป็นการ์ดนะครับเป็นการ์ดรับรองพระแท้นะครับไม่ได้เป็นไม่ไม่ไม่ได้เป็นใบแบบนี้นะครับก็มาประสานงานได้เราดูพระท่านแท้โอเคท่านแท้แน่นอนผมประสานงานติดต่อทำใบให้ให้ท่านรับรองพระแท้ท่านได้นะครับออกให้นะครับมีค่าใช้จ่ายไม่เยอะนะครับไม่กี่ร้อยบาทนะครับแต่รับประกันให้ท่านว่าพระของท่านเป็นพระแท้นะครับแต่การประมูลพระพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ มากันครับมาช่วยกันประมูลนะครับมาประมูลอย่างน้อยๆนะครับยังไม่รู้ว่าได้ซื้อถูกซื้อแพงอย่างน้อยคุณได้ของกลับบ้านแน่นอนและเป็นของที่ดีนะไปให้ผู้ใหญ่ได้ในวันปีใหม่อะไรวันสำคัญต่างๆเอาไปเป็นของขวัญผู้ใหญ่ได้เพราะพระเราได้ผ่านการพิจารณาและรับรองมาเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็ฝากเรื่องการการประมูลพระไว้แค่นี้ ท่านใดสนใจพรุ่งนี้มาครับพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับผมโทนบางแควันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะครับสวัสดีครับ